อรุณสวัสดิ์ทุกคนครับเช้านี้ที่บ้านผมตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 20 องศาพอดีฮะ ถือว่าก็เย็นนะครับรู้สึกเย็นสบายดี หมอกก็ลงพอสมควรนะ แม้ว่าจะยังไม่หนาวจัดเท่าไหร่นะครับแต่ตามยอดไม้ยอดหญ้าเนี่ยโอ้นะก็ถือว่าเปียกฉ่ำกันเลยล่ะ วันนี้ก็ถือว่าบ้านผมน่าจะมีงานใหญ่นะครับถัดจากตรงนี้ข้างหน้าไปเนี่ยประมาณ 2-3 กิโลนะครับก็จะมีพิธีเขาเรียกว่าพระราชทานเพลิงศพเจ้าคณะนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่ในแถวนี้ เฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่นะฮะมันจะหนาวลงกว่านี้หน่อย บางคนก็บอกว่าไม่หนาวแล้วมั้งคุณปุ้ยครับ พยากรณ์อากาศบอกปีนี้ หนาวน้อย ไอ้เท่าที่หนาวมาก็ประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยก็คงจะราวๆนั้นแหละ คงมีอยู่แค่นั้นไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้โหนะ ถ้าเป็นไปแบบนั้นจริงๆเนี่ย <laughs> ถือว่าเซ็งเลยนะ ใจอยากจะหวังว่าสัก 14-15 องศาได้ไหมอ่ะไม่รู้ขอมากไปหรือเปล่า ให้เพื่อนๆได้ดูสวนของผมนะครับ ก็จะดูรกๆหน่อยนะเราไม่ได้เน้นความสวยให้เราเน้นความเขียว <laughs> เราเน้นความเขียวขจี พระอาทิตย์มันก็ขึ้นมาฝั่งนี้มันก็ไม่สวยหรอกฮะเพราะว่ามันไม่มีภูเขามารองรับตามจริงมันมีครับแต่มันก็ปกคลุมไปด้วยป่าอ้อยไงฮะ นี่ครับเห็นไหม ป่าอ้อยยังเต็มเลย ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะป่าอ้อยเต็มเลย อันนี้จะดีหน่อยตรงที่ว่า มันก็จะมี เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนานะครับเนี่ยเขาทำแปลงนาตรงนี้ข้างๆกันเนี่ย ไปจนถึงต้นไม้ต้นนี้เนี่ยก็ประมาณ ก็เกือบ100 เมตรอะตีไว้น่าจะประมาณ 50-60 เมตรราวๆนั้น เขาก็ไม่ทำถ้าเขาทำอ้อยเต็มหมดเหมือน โซนนี้เนี่ยคงโอ้เซ็งเลยแต่ไม่นานก็เดี๋ยวเขาทำนะผมว่านะฮะไม่เหลือหรอก เพราะว่า เดือนที่แล้วเนี่ยมีอ้อยลานอ้อยนะครับเข้ามาลงทุนนะฮะมาทำเป็นที่ปลูกอ้อยเขาเรียกว่าที่อะไรที่ ขายอ้อยอ่ะ นะฮะโกดัง เนี่ยครับมันก็จะมีทิวหมอกทิวอะไร มันไม่สวยเหมือนกับ ภาคเหนือหรอกฮะบอกตามตรงแต่มันก็สดชื่นในระดับหนึ่ง เพราะว่า บ้านสวนก็เต็มไปด้วยต้นไม้ อย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับอันนี้ก็คือเป็นต้นแคนา คือเราพยายามที่จะ เอาให้มันแบบว่า เขียวขจีให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวโลกมันก็จะร้อนลงทุกปีทุกปีใช่ไหมฮะปีที่แล้วเนี่ยผมชัดเจนเลยนะฮะว่าโอ้ เราหนักหนากันมาก ช่วงประมาณสัก อุณหภูมิช่วงสงกรานต์ไปเนี่ย ก็เลยนะฮะพยายามที่จะให้พ่อให้แม่เนี่ยเขา ปลูกต้นไม้ให้ได้มากที่สุดซึ่งมันก็ยังคงจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ที่จะเรียกว่า กว่ามันจะเติบโตเติบใหญ่ทั้งหมด นะฮะ นี่นะครับ หลายคนอิจฉาผมโอ้อยากมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อย่าอิจฉาเลยครับบางทีมันก็ไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่หลายๆคนเข้าใจหรอก ชีวิต ผมก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่ในเมืองใหญ่เลยอย่างสัปดาห์ก่อนนะฮะผมก็ไป <laughs> เข้าไปกรุงเทพกันมา ทุกคนนะครับมาทักทายกันในเช้านี้กันนะครับเอาความ วินเทจความบ้านๆความ สดชื่นมาฝากทุกคนกันนะครับ